ครับผมเริ่มจากคุณโอก่อนเลยนะครับ
ชื่อ
อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับ ว่าเราทำรายการ The Voice Pride เนี่ย เป็นคนริเริ่มทำคือจริง ๆ แล้ว The Voice Global ไม่มีเลย
ใช่ค่ะพี่
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
ที่นี่เป็นที่แรก
ที่แรกของโลกเลยค่ะยืนยัน
ครับผม
เป็นคนคิดเลยค่ะ
คิดยังไงถึง
ทำไมถึงอยากจะทำใช่ไหมพี่ถึงอุตริทำขึ้นมาใช่ไหมคะ
ทำไมถึงอยากจะทำครับ <laughs>
คือเล่าฟังให้ฟังอย่างนี้ค่ะพี่ อย่างที่เราทราบนะว่า The Voice มันเป็นไม่ใช่การแข่งขันร้องเพลงธรรมดา เราเป็นรายการที่สร้างเป็นพื้นที่ที่สร้างความฝันให้คนเป็นจริงจากคนธรรมดาที่แบบมีเสียงที่ดีนี่แหละแล้วก็สามารถเป็นศิลปินได้ในอนาคต แต่ผมมองถึงว่า The Voice เราอย่างปีแล้วเราได้แถลงข่าวกันเนาะปี 2024 ที่ทำขึ้นมา
ครับ
10 ปีแล้วครบทศวรรษ ก็คิดแล้วเครียดเหมือนกันนะพี่พอ 10 ปีเนี่ย The Voice ทุกคนบอกโอ๊ยเก่าว่ะรายการเก่ามากเลยอะทำไมยังไงเอาเปลี่ยนโค้ชก็แล้วแต่จริงๆปีที่แล้วดีมากนะพี่เรตติ้ง
อ่า
2024 นี่ถือว่าเป็นเรตติ้งที่สูงสุดเลย
อ่า
ของปีที่แล้วแต่ทีเนี้ยก็เลยมานั่งคิดกันกับทางทีมทางทีมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มองว่า
ครับ
เราอะไม่สามารถเปลี่ยน format รายการได้เพราะว่าเราซื้อ format จาก ITV
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Blind Battle Knockout มันก็มีแค่นี้มีโค้ช
อืม
ก็เลยคิดว่าทำยังไงให้มันรู้สึกแตกต่างสร้างสรรค์อะไรที่รู้สึกว่าคนดูแล้วสนใจ
ครับ
ก็เลยไปเจอจุดประเด็นอยู่2ประเด็นประเด็นแรกที่โอ้คิดตั้งแต่เรื่องนี้โอ้คิดตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าหลังจากที่จบ The Voice All Star แล้วเห็นแชมป์คนแรกเป็นเพียว
อ่า
น้ำตาไหล
ครับ
เพราะแชมป์อย่างที่เห็นว่าเพียวมีความสามารถร้องเพลงอินเตอร์แล้วก็ร้องแล้วก็สามารถเป็นแชมป์ All Star ได้ และประกอบกับว่าปีที่แล้วอ่ะมันเริ่มมีการโปรโมทถึงเรื่องการที่เป็น Pride
ครับ
สมรสเท่าเทียมของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่3ของเอเชียแต่เป็นประเทศที่แรกของอาเซียน
ใช่
นะคะ
อืมครับ
ซึ่งรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วอย่างที่พี่กบอยู่กับเรามาตั้ง10 ปีเนาะพี่ก็เห็นว่าทุกซีซั่นเราเนี่ย
ก็จะมี
คนแข่งใช่
ใช่
เรามีทุกเพศทุกวัยเนาะแล้วเพศพวกแบบพวกเด็กเขาก็จะมีความสามารถอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าทำไมโอไม่เปิดเวทีอันเนี้ย เปิดให้เลยให้สำหรับคนกลุ่ม LGBTQ ที่มีความสามารถมารวมตัวกันแล้วแข่งกัน ทำยังไงรู้สึกว่าเอาให้เต็มที่เลยอยากจัดอะไรจัดกันมาเอาให้รู้สึกว่าไม่ต้องกัก
อืม อ่า
เพราะเขารู้สึกว่าพอได้แข่งกับพวกเขาเองเนี่ยเขามีความสุขเขา enjoy เขารู้สึกว่าเขาสู้เต็มที่อ่ะ
ครับผม
นะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่เราทำคิดว่าปีนี้โอเลยอยากทำ The Voice Pride ขึ้นมาเป็นการแบบเป็นอีเวนต์ในการเฉลิมฉลอง
อืม
Pride Month ด้วยค่ะพี่
ครับผมแล้วจากการที่ทำ The Voice ก็คือ The Voice ปกติ
ค่ะ
ตลอดมา10 ปีเนี่ยฮะกับครั้งนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะไหมครับ
<laughs> แตกต่างแรกก็คือเจอทั้งแถวแล้วว่าเจอกระแสเลยเนาะแต่เอาจริงของเล่าอย่างนี้ คือพอมาทำ The Voice Pride เนี่ยสิ่งที่แตกต่างมากๆที่คนจะได้เห็นเนี่ยในตอนแรกเลยก็คือ ถ้า The Voice ปกติเนี่ย เราจะเห็นว่าคนจะแบบคนธรรมดาเลยพี่
ครับ
ปกติขึ้นมาแต่งตัวบ้านๆมาขายเสียง แล้วก็เราก็ถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ โค้ชก็มีการพัฒนาทั้งเรื่องเสียงการแต่งตัวจนกลายเป็น The Star ไม่ใช่อะไรไม่เรียกว่า The Star กลายเป็นแบบนักร้องกลายเป็นคนเป็น someone อ่ะพี่จาก somebody แต่
ครับ
The Voice Pride เนี่ยพี่ตั้งแต่
เขามาเต็มตั้งแต่แรกตั้งแต่ blind เลย
พี่ไม่ได้แต่ blind พี่ตั้งแต่ตอน Final Audition ตอนที่เราเลือกมานางแต่งกันมาขนาดนี้ทุกคนก็เฮ้ยอะไรวะที่มา 5,000 กว่าคนที่เราเลือกมารอบ Final Audition อ่ะก็จัดเต็มกันมากเราก็ตกใจแล้วพอมารอบ Blind Audition อ่ะเดี๋ยวจะมีผู้กำกับกับทาง Music Blind จะมาเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดมีอะไร อันนี้คือแบบ blind ก็จัดมากจัดมาจนว่ายังคิดกันว่าโอ้โหตายละเดี๋ยววันนี้ถ่าย battle อีก แล้วก็ยังคิดอยู่เลยว่า กุมหัวกันทางทีมว่าเอ๊ะแล้ว final กูจะยังไงวะกูต้องจ้างฮอลลีวูดหรือว่าจ้างทีมอะไรมาทำไหมเพื่อให้มันรู้สึกว่าสมฐานะ
ใช่ ครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ก็คือจริงๆกราฟมันก็ต้องค่อยๆขึ้นเนอะ
ใช่พี่
อย่างปกติเราก็จะเห็นนะฮะรอบ blind ก็คือแต่งชุดอยู่บ้านมาแล้วก็มาประกวดกัน
เออใส่รองเท้าเป็น someone เป็นตัวจริง
แต่อันนี้ เข้ามาเบอร์10เลยอะ
ใช่
แล้วเราจะพัฒนาไปยังไงให้ถึง final
ผมว่าเราต้องเริ่มร้อยอ่ะพี่กำลังดูเรื่อง production กันอยู่ว่าเราจะทำยังไงดูจากเห็นมาเวทีแสงสีเสียงที่เราทำกันเต็มที่เพราะว่าโอ้อยากบอกงี้สรุปง่ายๆคือ The Voice Pride อ่ะมันไม่ใช่เป็นรายการแข่งขันร้องเพลงอย่างเดียว แต่คนเข้าแข่งขันมาเนี่ยมาโชว์ด้วยพี่เขาคิดโชว์มาเขาเป็นมันเต็มอิ่มอ่ะมันมีทั้งเสียงด้วยแล้วก็โชว์ด้วย
ครับ
เดี๋ยวได้เจอกันแน่ๆค่ะสนุกแน่ๆรับประกัน
ครับผม ขอบคุณครับคุณโอครับครับผมต่อไปนะครับขอเรียนถามคุณพัฒน์นะครับว่า เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆว่าทางช่อง 7 HD สนใจ The Voice Pride มีประเด็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ The Voice Pride ต้องอยู่ช่องเราครับ
โอเค ผมอยากเรียนอย่างนี้ก่อนในนามของช่อง 7 HD นะฮะเรารู้สึกยินดีแล้วก็ รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะครับที่เราได้มีส่วนร่วมนะครับที่ได้นำคอนเทนต์ รายการประกวดร้องเพลงในระดับมาตรฐานโลกผมเชื่อว่าทุกประเทศนะครับทุกชาติภาษาไม่มีใครรู้จัก The Voice The Voice คือ Number One ของเวทีรายการประกวดร้องเพลงนะครับ
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือรายการพิเศษนี้เนี่ย The Voice Pride นะครับ 2025 เนี่ย ยิ่งใหญ่ผมคุยกับคุณโอนะครับหลายอย่างเราคิดเหมือนกัน เราเห็นเหมือนกันนะครับช่อง 7 เราเปิดกว้างในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้เนี่ย เราเปิดคอนเทนต์เยอะมากนะครับแล้วเราก็คุยกันว่าเราน่าจะทำ ผมเริ่มจาก คอนเทนต์ซีรีส์นะครับ Boy Love Girl Love ผมเริ่มทำนะครับช่อง
ครับ
7 มีการเปลี่ยนแปลงเยอะล่าสุดพอได้คุยกับคุณโอ มันปิ๊งแล้วมันคลิกตรงกันว่า
ครับ
แล้วรายการ ประกวดร้องเพลงนี้ล่ะ The Voice Pride เนี่ยที่
อ่า
ผมทราบจากคุณโอบอกว่าที่นี้นะเป็นประเทศไทยที่แรกของโลกในเวอร์ชันนี้ด้วยนะ
ที่แรกของโลก
ครับ
โอ้นี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากครับ
ครับผมครับผมก็เลยตัดสินใจร่วมมือกันกับ The Voice Pride
เสริมขำๆดูโลโก้สิคะช่องเจ็ดเจ็ดสีป่ะคะ
ครับ ครับ
มันค่อยจะเป็นสีของพรายไหม เอาที่อันนี้โอ้ยอมรับว่าโอ้เซอร์ไพรส์เหมือนกันพอได้คุยกับคุณพัฒน์แล้วเห็นวิสัยทัศน์แก ก็เลยแบบเอาวะ น่าจะแล้วโอ้คิดว่ามันเป็นอะไรที่ปรากฏการณ์ใหม่เลยพี่ก็ต้องตกใจเหมือนกันนะโอ้ก็มองว่า
ครับ ตกใจตั้งแต่เขาเอาเสื้อมาให้ใส่แล้วฮะ
<laughs> โอ้คิดว่ามันเป็นความร่วมมือที่เป็น talk แน่นอนมั่นใจแล้วก็เป็นอะไรที่สามารถจะสร้างต่อในอนาคตค่ะ
ครับผม ครับก็เป็นเวทีที่เปิดกว้างจริงๆสำหรับ The Voice Pride ในครั้งนี้นะครับและแน่นอนนะครับ production แสงสีแล้วก็ Virtual ต่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับก็แน่นอนต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่ๆอย่างท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะคุยกับ partner ของเราตลอดมานะครับซึ่งอยู่กับพวกเรามายาวนาน ขอเสียงปรบมือให้กับ L&E Beyond นะครับขอเรียนเชิญคุณอโรชากิตติวิทยากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริษัทธุรกิจ L&E Beyond บริษัท Lighting and Equipment จำกัดมหาชนนะครับร่วมพูดคุยบนเวทีครับ มีมาเป็นของตัวเองนะฮะ
รักทุกคนค่ะรักทุกคน
เอาละครับ เราเป็น partner กันมาหลาย season แล้วก็ทุก season ก็ถือว่าสุดจริงๆสำหรับ
ค่ะ
production นะครับแล้วคราวนี้ The Voice Pride มีอะไรพิเศษบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะเหมือนคุณพัฒน์แอมอยากจะ ขอแสดงความยินดีกับพี่โอที่พี่โอได้ทำความฝันของพี่โอสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็แอมก็ในฐานะ L&E Beyond เรา มีความภูมิใจที่เราได้มีส่วนร่วมในการสร้างความฝันของพี่โอให้เป็นจริงในวันนี้ได้นะคะ ก็ ขอก่อนที่จะเล่าความพิเศษนะคะก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอแนะนำบริษัทนิดนึง L&E Beyond เป็นหน่วยธุรกิจของบริษัท Lighting and Equipment จำกัดมหาชนนะคะผู้บริการแสงสว่างให้กับประเทศนี้มาแล้ว32 ปีเราบริการแสงสว่างครบวงจรค่ะตั้งแต่บ้านไปยังอาคารต่างๆสนามบินทุกอย่าง ชีวิตทุกคนมี L&E อยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะแต่ว่าเพียงแค่ว่าเราไม่ค่อยได้พูดเท่านั้นเอง <laughs> แล้วก็โอเคก็คราวนี้พันธกิจของ L&E จริงๆเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะ ผลิตอุปกรณ์แสงสว่างนะคะ เพื่อคนไทยโดยคนไทยและทำให้เป็นมาตรฐานสู่อาเซียนนะคะซึ่งพันธกิจนี้ก็ส่งต่อมาถึง L&E Beyond ที่เราเนี่ยมีความต้องการที่จะผลิต อุปกรณ์แสงสว่างสำหรับงานบันเทิง ทั้งในฝั่งของอีเวนต์คอนเสิร์ตหรืองานโทรทัศน์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีเรื่องของเทคนิคที่แตกต่าง ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่โออีกทีหนึ่งที่พี่โออะเห็นความฝันของเรา เราก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเราว่าเราทำได้ ในปี 2022 ปีแรกที่มาช่วยพี่โอในเรื่องของ The Voice All Stars นะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็เอาดวงโคมที่เราเอาไว้ใช้สำหรับอาคาร มาไปปรับ ให้มันสามารถใช้กับงานบันเทิงได้ ซึ่งถามว่าปรับอะไรก็คือในงานบันเทิงเนี่ยค่าของสีค่าความถูกต้องของสีต้องถูกต้อง แล้วก็เนื่องจากว่าสิ่งแรกที่เห็นแสงไม่ใช่ตามนุษย์ แต่เป็นตาของกล้องตาเลนส์กล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำ frequency ต่างๆเนี่ยมันจะต้องทำให้ถูกต้อง ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้น R&D ของเรากับงานบันเทิง ส่วนในปีที่แล้วเนี่ยปี 2024 เป็นครั้งแรกที่เราสามารถผลิตโคม สำหรับงานบันเทิงได้เองที่โรงงานของเราที่ L&E Solid State นะคะเป็นโรงงานลูกของเรา และในปีนี้ถ้าความสำเร็จแล้วก็ความตื่นเต้นของเราเอง ก็คือเราสามารถผลิตไฟเอฟเฟกที่หมุนได้เองแล้วค่ะ ที่โรงงานของเราตอนนี้ก็คือลายผลิตก็คือแบบ วุ่นวายมาก แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือจอ LED ค่ะ
ครับผมโอ้โหขอเสียงปรบมือนิดนึงนะฮะอันนี้คือ Product ก็ถือว่าเป็น Product ของคนไทยผลิตโดยคนไทยเพราะแต่ก่อนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราซื้อจากเมืองนอกทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้เราผลิตได้ในเมืองไทยแล้ว
ใช่ค่ะ
และในอันดับต่อไปคือแน่นอนคือนอกจากดูแลเรื่องฉากแสงสีแล้ว มีกิมมิคอะไรที่จะเขาเรียกอะไรส่งเสริมให้กับโชว์บนเวทีของผู้เข้าแข่งขันที่ปีนี้อย่างที่บอกนะฮะ The Voice Prime เขาจัดหนักอยู่แล้วจัดสุดอยู่แล้ว คุณแอมเตรียมอะไรมาให้ส่งเสริมดันผลักดันพวกเขาขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ โอเค ก็พอพี่โอมอบหมายว่าให้แอมดูในเรื่องของ stage production ว่าให้ดูความสวยงามความอลังการ ตอนแรกคือคุยกับทีมงานเลยว่าขอสองอย่างเวอร์กับเลิศ เราขอเอาคำนี้มาเป็นตัวตั้ง
ครับ
แล้วขอเวอร์ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
L&E เนี่ย L&E Beyond นะคะเราและ L&E เองเนี่ย สิ่งที่เราสำคัญให้ความสำคัญมากก็คือเราเป็นได้มากกว่าแสงสว่าง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแสงกับมนุษย์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันโดยที่เรา มันก็เหมือนอากาศ ถ้าวันหนึ่งไม่มีแสงเราถึงจะรู้ว่านี่มันคือมืดแล้วนะ
อืม
เหมือนอากาศเนี่ยไม่มีอากาศเราก็เพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอากาศหายใจ ทีเนี้ยเราเนี่ยก็ได้นำเราอะทำตัวเป็นเหมือน supporter ก็คือไม่ใช่แค่ให้มองเห็นเท่านั้น แต่ว่าเราก็จะช่วยในการออกแบบแสงเนี่ยทำให้มีอารมณ์ความรู้สึก ช่วยดึงของ
อืม
ช่วยการทำซีนต่างๆนะคะก็
ดึงอารมณ์
ช่วยดึงตัวตนของผู้เข้าแข่งขันเนี่ยออกมาทำให้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนคนหนึ่งที่มีความสามารถแล้วขึ้นมายืนอยู่บนเวทีเนี่ยเขาก็ต้องการพื้นที่ปลอดภัย
ครับ อืม
แล้ว ผู้เข้าแข่งขันของเราที่มาที่นี่ทุกคนน่ะแอมบอกเลยว่าทุกครั้งที่แอมมองเขาอะแอมแบบหูนี่ไม่ใช่แค่เป็นเสียงจริงตัวจริงอะคือเขาเป็นมนุษย์ที่แบบมีหัวใจที่กล้าจริง แล้วก็เป็นหัวใจที่แกร่งจริง เขาถึงมายืนตรงนี้ได้แล้วก็สร้างโชว์ให้เราได้อะค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นกิมมิคด้วยอย่างเช่นเราก็เปลี่ยนมือจากเดิมเป็นแค่ไฟปกติเราก็
ครับ ครับ
จัดเลื่อมมาเลย
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็เลยคิดแล้วว่าเดี๋ยวรอบไปจากนี้อาจจะเลื่อมไปหมดเลยทั้งหอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบว่าช่วย
ใจเย็นใจเย็น
เสริมให้ทุกคนได้ ส่งพลังให้ถึงคนดูได้อย่างมีความสุขค่ะ
ได้ครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะครับทั้ง The Voice Thailand นะครับแล้วก็การร่วมมือกันกับทางช่อง 7HD นะครับรวมถึง L&E Beyond ด้วยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำก่อนนะครับนี่คุณอั้นนะครับแล้วก็คุณชัดนะครับคุณอั้นนี่คือผู้กำกับรายการที่เรากำกับกันมากี่ปีแล้วนะฮะ
ผมทำซีซั่น3 4 แล้วก็
ครับ
2024
ครับผมส่วนคุณชัดล่ะครับ
ผมเป็น music director ครับ
ซีซั่นไหนบ้างเอ่ยตั้งแต่เริ่มเลยนี่
1 2 3แล้วก็หายไปเลยแล้วก็
1 2 3 หายไปไหนครับ
ไปทำอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับ
ทำหนังใช่ไหมฮะได้ยินว่า
ทำหนังใช่ครับ
ครับผมและล่าสุดหนังที่โด่งดังมาก ก่อนหน้านั้นไม่นับนะฮะ
ไม่เสียงหัวเราะดังแลบมา
ล่าสุ ดเรื่องอะไรครับ
คุณชายครับตอนนี้มีให้ดูทาง Netflix นะครับ
นี่แหละครับโฉมหน้าของผู้กำกับนะครับ เรื่องก่อนหน้านั้นเราไม่พูด
คุณชายก็ไม่ค่อยทำเงินครับก็
เอาแต่ดังมาก
ใช่แต่ได้กระแสแต่ไม่ค่อยได้เงินใช่ครับ
ได้กระแส เอาหน้าได้ข้ามกลับก็โอเคนะ อ่ะ
ครับ
มาถามคุณนั่นก่อนแล้วกันนะครับความยากของ The Voice Pride กับ The Voice ปกติที่เราทำกันมา
ครับ ความยากก็คือ
ยากง่ายต่างกัน
อันดับแรกครับคนแข่ง
ผู้เข้าแข่งขัน
ครับผู้เข้าแข่งขัน
ครับทำไม
ก็อย่างที่พี่โอบอกว่าทุกคนเขามาเต็มมากชุดเชิ้ตอะไรนี่เขามาเต็มแล้วในหัวเขาคือแบบพร้อมที่จะทำโชว์มาตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่รอบ blind เนี่ย60-70 คนเนี่ยทุกคนเขามาด้วยความแบบมุ่งมั่นว่าจะทำโชว์คือโชว์เขาอะเป็นเลเวลเดียวกับรอบ final นะฮะ
อ้าว
นั่นแปลว่าเฮ้ยเราต้องทำรอบ final ตั้งแต่รอบ blind อะฮะ มันก็เลยต้องเหนื่อยมากเหนื่อยหนักมาก
เหนื่อยมากในการที่จะเนี่ยข้ามเลเวลไป1 2 3 4ให้มันบิ้วไปถึงไลฟ์ให้ได้
ใช่ ใช่
ซึ่งเขามาเต็มตั้งแต่หนึ่งละทำไงดี
ใช่เขามาเต็มเลยเขามาเต็มแล้วเราก็ต้องใส่แรงเต็มตั้งแต่แรกเลย
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ส่วนที่สองที่ยากอีกอันหนึ่งก็คือโค้ชฮะ โค้ช3คนของเราก็ มาทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ใหม่
ใหม่เป็นโค้ชใหม่
ก็ถือว่าใหม่เป็นโค้ชครั้งแรกใน The Voice Pride ครับผม
ครับผม ก็อิ
อิ
นจัด
นจัด
อินจัด ก็คอยกังวลแบบเฮ้ยทำอย่างนั้นดีไหมทำงี้ดีไหมมีทั้งแบบทำงั้นดีไหมทำงั้นดีไหม
เขาเรียกว่ารู้สึกลำบากใจ
ไม่ได้ลำบากใจฮะอินอยากจะแบบ
ก็นั่นไงพออินแล้วมันลำบากใจไงว่าจะเอายังไงดีแล้วข้อสำคัญตอนเลือกเนี่ยจะเลือกยังไง
ใส่แหละ อ๋อ อ่าฮะ ใช่ แล้วก็มีแบบว่า อินแบบโค้ชไม่หยุด
สอนไม่เลิก
สอนไม่เลิกชอบแบบมีความสุขในการได้สอน แล้วก็มีอินกับการทำงานก็มี
ครับ
ตีสองตีสามไลน์มาคิดถึงทีมงานจังเมื่อไหร่จะถ่ายกันอีกอะไรอย่างนี้ มีทุกรูปแบบฮะ
มีทุกรูปแบบนะครับ
นะฮะก็เป็นความสนุก
ความสนุกที่แตกต่างกันไปจาก The Voice ปกตินะครับ
ใช่ครับ ครับผม
มาถึงคุณชัดบ้างคราวนี้นอกจากจะเป็น Music Director แล้วMusic เอาไว้ก่อน มี Creative ด้วยช่วย Create ด้วย
ครับก็มาช่วยพี่อั้นคิดจริงๆคล้ายๆกับตอนทำซีซั่น3คือสนุกเพราะว่าพี่อั้นเนี่ยเป็นรุ่นพี่คณะอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เหมือนถ้าไม่ทำงานด้วยกันก็ไปสังสรรค์ด้วยกันบ่อย
อ๋อ
ครับก็รู้สึกว่าคิดถึงเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับผม
The Voice มันมีความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนตลอดตั้งแต่ทำมา3ซีซั่นแรกก็รู้สึกว่าการได้กลับมาอีกทีมันเหมือนกลับบ้านเหมือนกันนะแล้วก็กลับมาทำงานกับพี่อั้นอีกทีก็เหมือนแบบได้เมาส์ได้มีความสุขได้ช่วยกันคิดอะไรไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเหมือนเราได้กลับมาสู่ safe zone แล้วก็ชาร์จแบตอะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของเพลงล่ะ
ครับ
ยากไหมก็คือเขามาเต็มอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดี
ใช่คล้ายๆกับที่พี่อั้นว่าคือจริงๆโจทย์เรื่องเพลงตั้งแต่ซีซั่นแรกๆครับคือเราไม่ได้
ครับ
ทำแบบคือดนตรีอ่ะมันจะเป็นการ support ของตัวผู้เข้าแข่งขันเสมอ เหมือนกับมองเขาเป็นศิลปินหนึ่งท่านแล้วก็เขาเป็น character แบบไหนเขามี inner แบบไหนเขาอยากจะสื่อสารเรื่องอะไรดนตรีจะเป็นฝ่าย support เพื่อให้เขา ได้แสดงออกสิ่งนั้นได้ง่ายที่สุดหรือดีที่สุดอะไรเงี้ยครับคราวนี้พอผู้แข่งขันของ Pride เนี่ยมันตั้งต้นมาที่แบบว่าเกิน 100% อะไรเงี้ยความอยากของเขามันฉูดฉาดมากอะไรเงี้ยเพราะงั้นดนตรีก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันแบบมันเปลี่ยนให้ได้อย่างที่เขาต้องการมันดันเข้าไปมันทำให้เขาแบบทะลุประหลอดไปให้ได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นความท้าทาย
ครับ คืออย่าง The Voice ธรรมดานี่คือเขาก็มาแบบ เพลนๆธรรมดาธรรมดาแล้วเราก็มาส่งเสริมเขาแต่คราวนี้
ใช่มานิ่งๆครับ
The Voice Pride เขาคิดมาจากบ้านแล้ว
ใช่แล้วความต้องการเขาแบบสุดโต่งมากบางทีแบบซ้ายสุดแล้วก็หนูอยากทวิตไปขวาสุดเลยค่ะอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่าเป็นความท้าทายของทีมดนตรี
มันก็เลย ก็ยากนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ต่อไป สิ่งที่อยากได้รับ จากคนดูในซีซั่นนี้ของ The Voice Pride
ครับ แน่นอนก็เป็นความสนุกฮะเป็นความสนุก
ฮะ
แต่ว่า มันจะสนุกอีกแบบหนึ่งรสชาติมันจะต่างกับ The Voice The Voice ปกตินิดหนึ่งมันจะมีทั้งความแซ่บ มี
อืม
ภาพโชว์ที่มันอลังการมีความแบบ สนุกสนานในอีกรสชาติหนึ่งฮะ
ครับผมแน่นอนแต่แน่นอนก็คือความสนุกแล้วก็แน่นอนขาดไม่ได้ก็คือเสียงร้องของผู้เข้าแข่งขันนั่นเองเพราะนี่ก็คือ The Voice นะครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณอั้นกับคุณชัดด้วยนะครับก็ต้องขอต้อนรับโค้ชทั้ง3ท่านนะครับก็ถือว่าเป็นโค้ชใหม่ ครั้งแรกเลยนะครับของ The Voice นะครับแล้วก็สำหรับรายการนี้ด้วย The Voice Pride นะครับอ่ะ คุยกันเลยดีกว่าว่าตอนแรกที่ทางรายการได้ติดต่อไปรู้สึกยังไงบ้างครับอ่ะคุณเบนครับ
อ๋อมานั่งคนแรกก็ต้องตอบก่อนอย่างนี้เหรอครับ
ผมเลยเลือกนั่งฝั่งนี้ไง
อ๋อก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจมากแล้วก็คิดว่า
ครับ
อาจจะดูเย่อหยิ่งแต่ว่าถึงเวลาของฉันสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ รอมาหลายซีซั่นไม่ยอมตามครับ
ครับผมโค้ชแอมนะครับ
ตอนนี้ของแอมน่าจะตรงข้ามกับของเบน เพราะว่าไม่รู้มันพูดจริงหรือเปล่าแล้วหรือมุกนะเพราะว่าจริงๆแล้วได้รับการคุยติดต่อมาจาก The Voice เนี่ยจริงๆแล้วหลายปีแล้ว
ครับ
ค่ะแต่ตอนนั้นไม่พร้อม เพราะว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะ ถนัด
อืม
ทำงานอันนี้ก็เลยแบบ ก็หลบหลีกไปเรื่อยๆแต่ว่าด้วยความน่ารักของทาง The Voice แล้วก็ทีมงานซึ่ง แกก็ถามมาทุกปีถามมาทุกปีจนกระทั่งแบบวันหนึ่งก็แบบอ่ะคือ เหมือนกันคงถึงเวลาที่เราจะต้องควรจะต้องลองทำดูออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยิ่งเป็น The Voice Pride ด้วยยิ่งน่าสนใจไหม
พอดีตัวเองก็อยู่ในหมวดนั้นด้วยก็เลยเฉยๆมาเหมือนมา meeting เพื่อนๆค่ะดิฉันก็ใครก็ได้อะไรก็ได้
อยู่ในหมวดนั้นด้วยนะฮะ โอเค โค้ชธามไทแล้วครับ
ผมอย่างแรกเลยคือผมตกใจครับว่าผมหล่อจริงๆหรอเขาเลือกผิดคนหรือเปล่า แต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจในรายการว่าเขาน่าจะเห็นอะไรสักอย่างในตัวผมแล้วก็ผมเห็นโค้ชสองคนเนี้ยปั๊บผมเลยรู้ว่าอ๋อน่าจะมีอีกหลายอย่างที่เขา ทำไม่ได้
ตอนนี้คน ทุกคนกำลังอยากรู้อยู่ตกลงนี่อยู่ในโหมดไหนคะ
โหมดปกติครับอันนี้โหมดปกติ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ทำไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างทางเคมี
ผมรู้สึกผมเชื่อในรายการว่าเขาน่าจะเห็นความสามารถบางอย่างในตัวผมแล้วก็ ผมก็คิดไปคิดมาเพราะว่าผมทำงานด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับแต่ก็เต็มใจที่จะช่วยครับ
ครับ ครับผมแล้วเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับคือติดต่อแล้วล่ะอ่ะมาทำละ ต้องฟังเพลงเยอะขึ้นไหมหรืออะไรยังไงไหม
พูดเหมือนจะพูดเหมือนแบบพยายามจะพูดไม่ให้ซีเรียสจริงๆซีเรียสมากเลยครับ คือในหัวผมทำงานหนักมากการบ้านทำการบ้านเยอะมาก
เช่น
เอาเตรียมเพลงเราต้องอัปเดตเพลงเยอะมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอน้องที่เป็นวัยไหนบ้างหรือเป็นรุ่นไหนหรือเขาชอบอะไรเราต้องทำการบ้านให้หลากหลายเพื่อที่ว่าเรามีลูกทีมเข้ามาแล้วเราจะได้
ครับ
support เขาได้ในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆนะครับ
ก็คือต้องกลับบ้านทำการบ้านเยอะมาก
ครับเมื่อคืนนี้ก็นอนตี 3
ทำอะไรฮะ
ว่าจะเอาใครออกดี
ยังไม่ทันแข่งเลย
อันนั้นคือ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีการหลังจากแถลงข่าวเราจะมีการแข่งขันในรอบ battle กันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งสิ
ครับ
ดูเขาก่อนนะครับพี่แอมนะครับโค้ชแอม
คำถามคืออะไรนะคะ
เตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
อ๋อ
เก็บไปฟังไหมเนี่ย
ขั้น แปะกล้วยอยู่ไหนเอามาเม็ดนึง ก็ ขั้นแรกเลยขอทีมงานก่อนเลยว่าช่วยส่งเพลงที่เขาฟังกันในเจนเนี้ยช่วยเลือกเข้ารอบมาให้ฟังหน่อยเพราะว่า มันไม่ค่อยได้ฟังอะค่ะตอนหลังเนี่ยก็คือแบบไปฟังเพลงแบบอื่นซะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะไม่อัปเดตตัวเองตามไม่ทันว่าปัจจุบันเพลงไหนฮิตบ้างอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยวงไหนใครยังไงร้องยังไงเพลงอะไรก็ต้องไปทำการบ้านในส่วนนั้นเพราะว่า คือเราก็ต้องอาศัยทีมงานด้วยเนาะคอยบอกถามว่าเอ้ยอันนี้ฮิตไหมอันนี้จะ work ไหมอะไรต่ออะไรต้องปรึกษาเขาตลอด
ครับ
นะคะแล้วก็มาเจอกันตรงกลางแล้วก็มาดูว่าน้องๆของเราที่แบบกับเพลงที่เรา เลือกไปให้เขาเนี่ย มันจะไปยังไงท่าไหนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เมื่อสักครู่ในห้องแต่งตัว
ครับ
ร้องเพลงธรรมะให้ฟังอยู่
โอ้
พินกล่อมพินสายพินดึงสายพินอะไรอยู่
เดินมาคนละมุมก็ร้องเพลงกันมาอีเบนก็เดินมาฮ่าฮ่าอะไรของเขาก็ไม่รู้ดิฉันก็เดินมาร้องเพลงพระพุทธเจ้า แล้วก็แบบว่าต้องใช้ธรรมะเข้าช่วยหน่อยนะคะวันนี้
เนี่ยโค้ชคนอื่นก็สบายใจแล้วครับว่าโค้ชคนนี้เขาปลงแล้วเขาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
เออ
จะหลับก็หลับไม่ลงทุกทีเลย
โอ้ย
ไม่ใช่แบบว่าคือไม่เคยทำมาก็บอกว่าเป็นโค้ชมือใหม่นะคะแล้วก็ เพิ่งจะรู้สึกได้เอางี้เมื่อก่อนเวลาดูในรายการทีวีเนี่ยก็จะเห็นแบบเวลาที่เขา emotional อะไรกันเรารู้สึกเอ้ยอะไรวะ ทำไมต้องเยอะขนาดนั้น
เออ ทำไมต้องร้องไห้ทำไม
ทำไมต้องร้องไห้ทำไมต้องอะไร พอมาทำเข้าจริงๆก็ยังไม่ทันตลอดรอดฝั่งรายการเลยก็รู้สึกแบบว่าฉันจะเอาเด็กคนไหนออกเราเพราะรักมันทุกคนเลยก็เลยเข้าใจแล้วว่า
ว่ามันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะฮะทุกคนมานี่แบบไม่ได้เฟกอ่ะนะทุกคนรู้สึกจริงๆแล้วก็วันนี้คุณต้องคัดออกด้วยระวังไว้
มันยาก ใช่ค่ะ ดิฉันว่าจะไปคัดของอีเบนออก
อ่ะโค้ชธามไทครับเตรียมตัวยังไงบ้าง
สำหรับผมที่เป็นศิลปินยุคนี้ที่ทำเพลงเองแล้วปล่อยเพลงอยู่ช่วงนี้นะครับแล้วก็ ติด trending ด้วย
โอ้โห เพลงอะไรครับ
นะฮะก็
เอาให้สุดไปแล้วไปให้สุด
สำหรับศิลปินที่เอาปล่อยเพลงอยู่ช่วงนี้อยู่แล้วก็ติด trending ด้วยนะ
เลิกกันแล้ว
ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่เพลงนั้น
จะเล่นมุมนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เพลงนั้น
ตอนที่กูดังเนี่ยมึงยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลย
ก็ใช่ครับ <laughs> แต่ว่า
ขอโทษนะคะสื่อมวลชน
ก็
เราดูดเสียงกูกูมึงมึงออกไปก็ได้
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังทำอยู่ช่วงนี้แต่ผมก็ปล่อยใจว่างๆครับ แล้วก็เราบอกตัวเองว่าเรามีหน้าที่มาช่วยให้เขาไปถึงฝันที่เขาอยากทำ
อืม
อะไรเงี้ยครับเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ค่อยรอดเลย
ครับ
<laughs> แล้วเรามาช่วยคนอื่นดูอาจจะรอดไปไกลกว่าเราก็ได้ครับผม
อันนี้อีกหนึ่งคำถามแล้วกันทั้งสามท่านเลยเราถ่ายรอบไลน์กันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับรู้สึก แล้วก็ได้มาฟัง คนที่มีความสามารถ ปัจจุบันเยอะมากเลยนะครับคือแล้วก็อิจฉาทีมอื่นด้วย
ทำไมปัจจุบันเราต้องหันมาทางนี้ฮะ
อิจฉาว่าแบบโอ๊ยทำไมเขาได้คนเก่งๆทั้งนั้นเลยทีมเราก็
อ่า ก็เก่ง
เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นซีซั่นที่หลายๆคนเซอร์ไพรส์นอกจากที่ความเป็น Pride แล้วเนี่ยยังมีความสามารถ ที่น้องๆอยากจะนำเสนอที่ไม่ต้องมีกรอบอะไรด้วย
ครับผมโค้ชแอมนะครับ
ก็ รอบปลายนี้ก็ทุกอย่างสดใหม่ใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบเหมือนเรียนรู้ไปด้วยพร้อมกับ ทำงานไปด้วย มันก็ได้รู้ว่าความยากอีกหลายๆอย่างด้วยนะคะบางทีแบบ ความสามารถของผู้เข้าประกวดความต้องการของโค้ช อันเนี้ยมันต้องตรงกันด้วยใช่ไหมคะเราต้องอยากได้เขาเขาต้องอยากได้เราด้วยบางทีก็แบบ เราก็อยากได้เขาแต่เขาก็อยากได้อีไทม์อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจนะก็เข้าใจได้ก็แต่ว่ามันก็เหมือนทิชชู่แหละค่ะใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งก็ต้องกลับมาหาดิฉันอยู่ดี
แหมสักนิดก็ดี
เอ๊ะ
โค้ชชาวไทยครับเป็นไงครับไลน์
รู้สึกว่า energy ทุกคนเยอะมากแล้วก็เหมือนเราไม่ใช่แค่ดูโชว์อย่างเดียวเรารู้สึกว่าเขาบางทีสอนมุมมองต่างๆอะไรให้เรามากขึ้นเพราะว่า บางคนร้องเก่งมากๆแต่ก็ยังมีข้อที่ต้องการจะได้รับความแนะนำอะไรเงี้ยอยู่ครับก็รู้สึกว่าทำงานไปด้วยกันมากกว่าครับ
ครับ ครับผมนี่ขนาดรอบ Blind Audition เท่านั้นเองนะครับที่เราได้ถ่ายทำกันไปแล้วนะครับเอาละครับท้ายที่สุด อยากฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ทางแฟนๆรายการทางช่อง 7HD ไหมครับ
ก็สำหรับผมก็ถือเป็นเกียรติมากๆเลยดีใจที่ได้มาเป็นหนึ่งใน production นี้ขอบคุณ The Voice Pride มากๆนะครับขอบคุณช่อง 7 HD ด้วยที่ให้เกียรติชวนผมมาก็หวังว่าซีซั่นนี้จะทำให้เรียกว่ามา celebrate Pride Month ด้วยกันนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้มีความสุขกับเสียงดนตรีกับเสียงร้องของผู้มีความสามารถทุกๆคนครับ
ครับผมขอบคุณครับ โค้ชแอมครับ
ค่ะก็กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ The Voice Thailand นะคะแล้วก็ช่อง 7 HD นะคะแล้วก็จริงๆแล้วทีมงานทุกๆคนน่ารักมากๆดูแลเราดีมากๆนะคะแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกๆคนซึ่งแบบ ไม่นึกเลยคือตอนแรกเราก็คิดไว้ก่อนว่าเอ๊ะเจนเรากับเจนเขาเราจะสื่อสารกันได้ไหมแต่ปรากฏว่าพอมาทำงานร่วมกันจริงๆแล้วเนี่ยก็ รู้สึกใจฟูว่าใช้ศัพท์แบบคาเล่นรู้สึกใจฟูรู้สึกแบบว่า มีความภูมิใจในตัว น้องๆในทีมของเราก็ฝากทีมโค้ชแอมด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชธามไทครับ
ก็ขอฝากรายการนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณรายการ แล้วก็ขอบคุณผู้แข่งขันทุกคนที่ มั่นใจในตัวผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ
โอ้ไม่ตบมือเลยอ่ะ
จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ้อนเก่งนะเราอ่ะ
ครับผมครับแน่นอนนะครับเราคุยกันแค่นี้ยังได้อรรถรสกันขนาดนี้นะผมเชื่อว่าหลายๆท่านอยากจะดูแล้วนะครับตัวอย่างของไฮไลท์นะครับซึ่งเราจะได้ชม
ว่า
คุณอาวุธวัยวุฒิไม่สนเลยตามผู้ชายอย่างเดียว กดคนแรกก็ไม่ให้ความสำคัญใดๆเลยครับ
เมื่อกี้มีสับขาหลอกด้วยนะว่าติดตามผลงานมาอย่างยาวนาน
ใช่ครับ
ตอนแรกในใจเราก็ไปพี่แอมละใช่ไหม
หลอกลวง
ผมก็10 กว่าปีแล้ว
ได้จะหลอกให้แม่บอกว่าแม่อยู่มากี่ปีใช่ไหม
แต่มันน่ะไม่ตกหลุมพรางมาหรอก ไอเด็กคนนี้นะคะแบบอย่างเงี้ยดูน่ารักนะน่าดู
ครับ
ไว้ใจไม่ได้เผลอไม่ได้
แน่นอนนะครับก็ชมแล้วก็สนุกสนานตามท้องเรื่องนะครับซึ่งอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับยังมีความสนุกสนานรออีกมากมายนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชทั้ง3ท่านของเราอีกครั้งนะครับโค้ชเบนโค้ชแอมและโค้ชธามไทครับ และในโอกาส
Welcome to Star Society.